สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kru Elly ในวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้ Kru Elly จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูหนาวนั่นเองนะคะ ฤดูหนาวของไทยเราเริ่มต้นตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ อากาศก็จะหนาวเย็นนะคะ ในตอนเหนือของประเทศไทยเรานะคะ อย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่ของเราค่ะ ก็หน้าหนาวเป็นยังไงก็จะมีลมนะคะ ลมแต่เป็นลมเย็นๆนะคะ แล้วก็บนที่สูงหรือยอดเขานะคะ น้ำก็จะกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ หนาวมากเลยนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ องศานะคะ บนยอดดอย ส่วนในตัวเมืองของเราก็อยู่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาแบบนี้นะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ปีไหนที่หนาวๆนี่ Kru Elly ชอบมากเลยค่ะ สำหรับการแต่งกายของฤดูหนาว เด็กๆคะ เด็กๆแต่งกายกันยังไงคะ ก็ต้องมีเสื้อกันหนาว มีผ้าพันคอ มีหมวกใช่ไหมคะ มีถุงมือใช่ไหมคะ ใส่กางเกงขายาว หรือว่าจะใส่รองเท้าบูท ใส่ถุงเท้าอุ่นๆนะคะ ก็คือการแต่งกายในฤดูหนาวนั่นเอง เอ่อ โรคภัยที่มากับฤดูหนาวก็จะมีโรคภูมิแพ้ โรคไข้หวัดนะคะ โรคระบบทางเดินหายใจ เพราะว่าหน้าหนาวทีไร บ้านของเราเป็นไงคะ มีควันพิษนะคะ มีควันไฟเยอะแยะเลยนะคะ หน้าหนาวนี่ต้นไม้จะแห้งๆ ติดไฟได้ง่ายนะคะ ลูกค้า ดังนั้นเราควรดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เรามาทบทวน สระเอะกันก่อนนะคะ กอเอะเกะ ขอเอะเค จอเอะเจ ฟอเอะเฟ มอเอะเม หอเอะเฮ อเอะเอ ทอเอะเท วันนี้นะคะ Kru Elly ขอฝากงาน ร่องรอยการเรียนรู้นะคะ หน้าที่ สามสิบแปด นะคะ หน้า สามสิบแปด นี้ค่ะ การแต่งกายในฤดูหนาวนะคะ เด็กๆนำนะคะ หมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ขึ้นมาใส่ตรงนี้นะคะ มีเพียง ห้า รูปแค่นั้นเองนะคะ ดูสิ การแต่งกายในฤดูหนาวนะคะ จะนุ่งแบบไหนนะคะ ต่อไปใบงานค่ะ ใบงานแผ่นที่หนึ่ง นะคะ ให้นำคำศัพท์ข้างล่างมาใส่ตรงช่องว่างนี้นะคะ ให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ใบงานศิลปะ เรามาทำต้นคริสต์มาสกันนะคะ เด็กๆทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ง่ายๆค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดที่หน้าเจ็ดนะคะ สระเอะนะคะ มีตัวสะกดนะคะ ฝึกอ่านนะคะ เสร็จแล้วก็มาทำแบบฝึกหัดหน้าที่แปดนี้ นะคะ ทำแบบฝึกหัดหน้าที่แปด วิธีอ่านแล้วก็วิธีเขียนไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับหน้าหนาววันนี้ Kru Elly ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ